สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแจ่มกะพามา เบิ่งฝรั่งหากปมพะนะพี่น้อง ปลูกฝรั่งมา2-3 ปีบ่ทันได้มีปัญหา ปีตกมาปีนี้มีปัญหาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง เอานี่มันพ่อฮอหรือตีเถอะกบ เอาอันนี้ก็พ่อเก็บแล้วดิโอ้บ่ทันพ่อปาดหน่วยใหญ่แต่ ปลูกมา2-3 ปีทุนปลาใหญ่ก็บ่มีปัญหาพี่น้อง บัดนี้ต้นน้อยๆนี่มีปัญหาหากปมพะนะ มาเบิ่งเฮาสิมาแก้ไขแบบใดดี อันนี้บ่เป็นหยัง
ในวิธีแก้แล้ว
มีแต่แมงกิโน่นกิน
มีวิธีแก้แล้ว
อ่ะไหนต้นไหนหากปม นี่เด้อพี่น้อง
ตัวใส่มันเป็นไส้เดือนฝอย
ใส่เดือนฝอยกินหาก มันมีหลายต้นอยู่แม่นบ่
แม่นเบิด
นั่นต้นหนึ่ง
เหลืองๆหมู่นั้นคันได้กิน
หมู่นี้บ่ทันได้กินพี่น้อง
หมู่นั้น
อันนั้นเห็นเหลืองๆบ่พี่น้อง
เห็นเฮ็ด
มีปัญหาแล้ว
ฉีดยาท่าน
เอายาอะไรมาฉีดคะ
บ่บอกยี่ห้อแต่
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
คุยหลังไมค์ คุยหลังบัก มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
มันเป็นแบบว่า ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเฮาสิ ขุดถิ่มเลยเอาถิ่มเลยพี่น้อง เอาขึ้นมาหมด สิเป็นต้นเหลืองๆเคยได้ยินแต่เพิ่นเว้าเคยเบิ่งแต่ในคลิปพี่น้องมาถือของเจ้าของ ของเจ้าของมันปลูกจนว่าได้เก็บหน่วยเก็บหยังมันบ่มีปัญหาหยังจักอย่าง เห็นบ่
เขาไปซื้อต้นพันธุ์เขาว่าหยอดยาให้
รากเขา อันนี้เฮาซื้อมาแม่นบ่
แม่น
บ่แม่นเฮาตอนเองบ่
บ่ ตอนเองมันอยู่ฝั่งพุ่น ฝั่งพุ่น
โอ้ยแมวกับหมาเล่นกัน เบิ่ง ตั้งแต่ปลูกมาบ่เคยมีปัญหาจักเที่ย บัดมื้อนี้ปีนี้มามีปัญหานำต้นน้อย
เพราะว่าเขาบ่ใส่นั่นมาให้ เขาบ่ใส่ยามาให้ เอามาปลูกลงเลยเขาก็บอก เขาบ่บอกวิธีเฮา เขาอุดไว้ ก็เลยเป็นการเสียหายต่อ สวนของเฮาเลย แต่มีแนวแก้แล้วครับ
มีอะไรแก้คะ
เป็นยาเป็นฝุ่น แก้ลูกปม
ห้อยเอาเตี่ย โรยเอาเตี่ย
ก่อนเฮาสิมาปลูก ก่อนเฮาสิมาปลูกเฮาต้องเอา ยาตัวนั้น รองก้นหลุมก่อนแล้วก็ ปลูกลงเลยครับมันสิบ่ได้ มี อิหยังโรคปม
อันนี้เกิดจากไส้เดือนฝอยแม่นบ่
ไส้เดือนฝอยบ่เห็นโตดอก บ่เห็นโตต้องส่องกล้อง มึงในคลิปเขาส่องกล้องเห็น มันเป็นโต แบคทีเรียตัวน้อยๆ
เออใส่เบิ่งให้ข้อยเบิ่งหน่อยถ้าปกติแล้วมันสิบ่แม่นโปโปปกๆจังซี่แม่นบ่
แม่นคือกัน
อันนี้มันสิเป็นโปโปปกๆจั่งใด บ่แม่นขี้ดินเด้พี่น้องกล้องเบิ่งใกล้ๆมันก็บ่ชัด
เพราะว่า สวนใหญ่นั่นก็สิบ่ได้เป็น เพราะหยัง ที่แรก เขาไถใหม่ๆว่าไถใหม่ 2-3 รอบ เขาหว่านปุ๋ยขาว
ไม่ยุ่งกัด
มันเลยบ่เป็น
เนาะตอนนั้นเราเอาปูนขาวซื้อมาเป็นกระสอบเลยเนี่ย
มันรักษา เป็นกระสอบเป็น 4-5 ถุงปุ๋ย เอามาหว่าน
เมื่อวาน
มันเลยบ่มีปัญหาบัดนี้ต้นน้อย มันเป็นคู่ยางเก่า เป็นคู่ยางเก่าบัดนี้เฮาก็เลยบ่ได้ไถ บ่ได้เฮ็ดไถบ่ได้เฮาปลูกกล้วยจังซี่ก็บ่ได้ไถ เฮาเอาปลูกเอาขุดดินปลูกเลยมันเลย มีไส้เดือนฝอย นี่แม่นเบิดเลยครับนี่ ประมาณ10 กว่าต้นประมาณ10 กว่าต้นครับที่มันเป็น
มาเบิ่งต้นนี้ มาเบิ่งต้นนี้พุ่นอีกสองต้นพุ่นเด้
แต่หมู่นี้มันบ่เป็นหมู่นี้คันได้กิน หมู่นี้มันคันได้กิน มันกินเป็นบางต้น
ต้นน้อยๆหน่วยใหญ่ๆเด้พี่น้อง
นี่สองต้นนี่เป็น
นี่คันเป็นแบบนี้ล่ะแน่นอน
เบิ่งหากก็ได้
พุ่นไปเบิ่งต้นพุ่นใหม่แล้วพุ่นต้นพุ่นใหม่
นี่หากกำลังออกหากขาวกำลังออก
อันนี้ฉีดยาใส่แล้วติ
ผสม ฉีดยาใส่แล้ว ฉีดยาใส่แล้วหากมันฉีด
บัดนี้หากมันโผล่ติ
หากมันโผล่นี่
รากขาวๆโผล่ขึ้นเนี่ย
หาก เอายา
โกยออกจังซี่แล้วก็ฉีดติ
ฉีดเอานั่นมาใส่ ห้อยตาม
อันนี้คือบ่ต้องถอนแล้วแม่นบ่
เอาน้ำใส่ เงา
ก็ถ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าต้นนี้ที่บ่ได้ถอนแต่ว่าฉีดยาหรือว่าเอายาโรยยาแก้ไส้เดือนฝอยโรย
ยาช่วยแล้วมันหายบ่
สิเป็นจั่งใดสิหายบ่ ถ้ามาเบิ่งกันรอบหน้าพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็
แน่นอนเลย มันหักผมเลย
ต้นนี้ก็ใบเป็นสีม่วงสีใหม่ไปละ
มาเบิ่งใกล้ๆฉีดแล้วเอายาใส่แล้ว
อันนี้ฉีดยาไป นี่หากปูลกปกอยู่พี่น้อง หากเป็นคือจัง
เป็นปม มันฉีด
อันดวงคือจังอันปวกเนาะคือจังคู่ปวกไหม
มันโป
รากเป็นคือจังคู่ปวกไหม
วันนี้อาหาร มันไปหาอาหารบ่ได้เพราะมันเป็นโรคปมแล้ว มันไส้เดือนกินไส้เดือนฝอยมันกิน
ถ้ารากจริงๆมันออกมาสิเป็นแบบนั้นบ่
มันเป็นไปฝอย
ถ่ายใกล้แล้วอันบ่ชัด
มันนี่เป็นสะอาดเลยมันจะบ่เป็นปม
ถอนให้เบิ่งจักต้นได้บ่ต้นดีๆ
แม่นเบิดเลย ต้นนี้น่าสิถอนแล้ว
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนะเห็นบ่
โอ้บ่ได้ดอก
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องมันเป็นคักเป็นแน่เด้ต้นวังหันบ่ทอต้นนี้เด้พี่น้องเบิ่งป๊าดเบิ่ง
มันเป็นบ่ได้
มันบ่แม่นว่าขี้ฝุ่นสิอัน เบิ่งถ่ายไกลบ่เห็นบ่แม่นว่าขี้ดินโอบเด้พี่น้อง รากโอ้ยยุงรากโปโลกโปกขึ้นมาจังซี่เองเลยเขาก็บ่เคยเห็นคือกันนี่เพิ่งเคยเห็นคือกัน เบิ่งเอ้ยปานหัวมันเอาโลด
ปันตีนสร้าง
เบิ่ง บ่แม่นขี้ดินจับเด้พี่น้องเขาสิเป็นโรคของเขาเองเห็นบ่ เป็นคือจังปวกแหมเป็นคือจังปวกเจาะปวกเป็นไอ้คู่ปวกแหม
กิน เดือนฝอย
เขาเรียกว่าไส้เดือนฝอย
มันมองด้วยสายตาบ่เห็น มองด้วยสายตาบ่เห็น
ไปแล้ว สั่งไว้สั่งมาปลูกเสริมแล้ว20ต้นแต่ว่าตายบ่พอ20ต้นบ่ โอ้ยยุงกัดข่อย พี่น้องเอ้ย
อันนี้ หากหยังบ่ ที่มันขาดออก บัดนี้ก่อนสิปลูกใหม่เราต้อง เอาสารตัวนั้นมาร่องก้นหลุม
บ่เคยเห็นจักเที่ย
เสียหายเลย
เห็นแต่หมู่เพิ่นมาถามเฮาเนาะว่าเป็นหยังต้นมันคือเหลือง เป็นหยังต้นมันคือเหลืองคือตายอยู่นี่คือบ่เหลืองบ่ตาย อันนี้คือปัญหาที่เฮาพ้อแล้ว หมู่เพิ่นมาถามเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็ให้คำตอบบ่ได้อันนี้คือของเฮาเจอครั้งแรก บัดนี้ล่ะสิหายาแล้วก็เพิ่นถามก็สิได้คำตอบ
พุ่นต้นหนึ่ง
ให้พี่ให้น้อง
ต้นหนึ่ง
พี่น้องเห็น ป่าใหญ่บ่ป่าใหญ่บ่มีปัญหาหยังเลย
ป่าใหญ่มีปัญหา
มีแต่งาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาก็จังค่อยสิมาเบิ่งว่าเฮาสิแก้ไขแบบใดกับ ต้นฝรั่งกิมจูที่เป็นแบบนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อค่ะพี่น้อง
หมู่นี้มันบ่เป็น